เคยสงสัยกันไหมฮะว่าผงชูรสทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงหรือเปล่า
D C Mo versus, make a wish for a purpose, purpose to
สวัสดีครับทุกคนครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Eateroat ฮะคือเราเพิ่งกลับจากการถ่ายรายการมาเนาะนะครับผมถ่ายคลิปก๋วยเตี๋ยวไก่มะระชามยักษ์บุฟเฟ่แล้วก็เมื่อกี้นี้เถียงกันบนรถด้วยว่าไอ้เหี้ยน้ำซุปแม่งอร่อยจังวะมันหวานจังวะมันหวานจากอะไรวะก็เลยแบบเฮ้ยสงสัยเขาน่าจะใส่ผงชูรสเยอะด้วยความที่ผมสงสัยเว้ยทุกคนว่าไอ้ผงชูรสเนี่ยมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงป่ะเผลอๆเราอุปโลกไปเองหรือเปล่า ว่ามันทำให้อาหารอร่อยขึ้นเอางี้เรามาลองทดลองทำกันไหมถ้าสมมุติทำอาหารที่ใส่ผงชูรสกับไม่ใส่ผงชูรสเลยครับถ้าสมมุติเป็นบอสกิรติก็ต้องบอกทุกคนฮะเคยสงสัยกันไหมฮะว่าผงชูรสทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงหรือเปล่า ตึงจิกก็เก็ต อะไรโลโก้รายการในบอสอะไร
ขโมยรายการเขาซะแล้ว
ช่วงช่วงช่วงนี้ยอดวิวมันดีกว่ากูเยอะเลยอ่ะ
โอ้
ก็เลยต้องก็ก๊อปชาวบ้านเขาจะแล้วล่าสุดเป็นไงกล่องสุ่มโอ๊ตมาแล้วก๊อปส้มมาลี
ครับ โอ้เรียบร้อยยอดวิว
นะครับผมวันนี้ฮะเรียกว่าทำการทดลองกันเลยดีกว่านะครับกับสองเมนูง่ายๆเลยวันนี้ผมทำสองเมนูง่ายๆหนึ่งคือกะเพรา กะเพราหมูมีแน่นอนนี่ฮะซื้อวัตถุดิบมาจากเซเว่นแล้วมีหมูมีกะเพรานะครับอันนี้คือเมนูกะเพราหมูหนึ่งใส่ผงชูรสกับไม่ใส่ผงชูรสนะเราทำแยกสองจานนะฮะกับอีกอย่างหนึ่งฮะนี่ไข่ดาวโรยผงชูรสได้ไหม
เดี๋ยว
ไม่ได้
กะเพราไข่ดาว ไม่ได้นะไข่เจียวดีกว่านะไข่เจียวใส่ผงชูรสกับไม่ใส่ผงชูรสฮะแล้วก็นี่เลยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะเผลอๆหลังจากนี้เนี่ยถ่ายเสร็จเนี่ยสปอนเซอร์ก็ต้องมาแต่ไม่ใช่ไอ้สปอนเซอร์ตัวนี้นะเป็นยาปลูกผมฮะ <laughs> จริงๆผมเคยเคยดูข้อมูลมาเขาบอกว่าผงชูรสเนี่ยจริงๆอ่ะคนมันมโนไปเองนะว่ากินแล้วผมร่วง
อืม
มันไม่ได้มีอะไรมายืนยันชัดเจนนะครับเดี๋ยวระหว่างทำไปเนี่ยผมจะให้ไอ้นัทลองหาข้อมูลดูว่าผงชูรสเนี่ยมันมันมีข้อมูลอะไรยังไงนะจะได้มีเรื่องมาให้พูดกันนะครับเอ้ยมาเลยมาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเลิกถ่ายก่อนเลยเพราะว่ามึงถ่ายไปก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเบอร์ เบอร์มั่งสั่นบ้าง เดี๋ยวผมจะลองกินแบบเปล่าๆดูนะยังไม่เคยนะครับยังไม่เคยกินแบบเปล่าๆนะว่ารสชาติมันจะเป็นไงหากรรไกรมาตัดดีกว่า
คลิปต่อไปไม่เหลือแล้วผม
ไม่มีผมแล้ว คลิปต่อไปยืนหัวล้านกันอยู่สองคน
เหมือนแบบพระศึกออกมาทำ YouTube อ่ะ นะครับผมลองชิมเปล่าๆกันดูดีกว่านะครับเขาบอกว่าผลิตจากแป้งมันและอ้อยเว้ยมันผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติถูกป่ะ
อืม
วัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ
มาชาติ้งติ้งมีเสียงติ้ง
แสดงว่าของธรรมชาติมันต้องไม่อันตรายดิวะ
นั่นดิพี่
มือถือมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอกพี่
ไปไปหยิบมาเลยไปหยิบมาเลยเผื่อไว้หาข้อมูลเอ๊ะ
ไง
โอ้ภาพลักษณ์คุณนี่
ผู้บริหารเนี่ย
อนาคตคุณนี่สตีฟจ็อบส์นะ
ใช่
ไม่ได้รวยนะครับตายครับผม
อ๋อ ตายเหมือนสตีฟจ็อบส์
อ่าด้วยความที่อายิโนโมโตะเนี่ยมันเป็นของบริษัทจากญี่ปุ่นถูกป่ะแล้วผมเคยดูเว้ยเขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มรสชาติอูมามิที่มันนอกเหนือจากหวานเปรี้ยวเค็มเผ็ดขมอ่ะ
อืม
เออมันเป็นมันเป็นรสชาติไม่ใช่รสชาติหลักแต่ว่าอูมามิคือรสชาติที่มันกลมกล่อมนี่ฮะหลังซองเขาเขียนเลยว่ามันคือเครื่องปรุงที่ช่วยเพิ่มรสชาติกลมกล่อมไว้ทุกคนเนี่ยฮะ
ตามข้อมูลเขาบอกว่ามันไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะพี่
ใช่ไหม
เนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่ไหมนี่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 ฮะแคปเอาก็ได้มั้ง แคปขึ้นเอาก็ได้มั้ง
ใช่
นะผมเออผมเคยอ่านไว้เขาบอกว่ามันไม่ได้ทำให้ผมร่วง
ใช่ครับผม
มันคือสิ่งที่คนเรามโนไปเอง
ใช่ฮะ
แต่มันมีข้อเสียไหม นี่คลิปเรานอกจากทำอะไรกระเรียกกระลาดเราต้องมีความรู้ซะแล้ว
เนี่ย มีความรู้ซะแล้ว แล้วประเด็นคือเพิ่งมาหาในคลิป
นะผม
ไม่ได้หาไว้ก่อน
ไม่มีไม่มี คนเขาชอบกันช่องเราเรียวๆเนี่ยหากันหน้างานเลยมีไหมมีไหม
อ๋อเลี้ยว โอ้โหเน็ตพี่อะตอนนี้
โทษเน็ตกูซะแล้ว
ตอนนี้ข้อเสีย Wi-Fi พี่ก่อนเลยเนี่ย ห้าจี พี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมยื่นยื่น
จะค่อยมาบอกท้ายคลิปไหม
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาบอก
มึงอ่ะมาแล้วมาแล้ว
ต้องต้องยื่นยื่นออกมา
ต้องระบบ มึงหาไปก่อนนะ เอ เอส ฮะ ตั้งแต่กูย้ายบ้านมาอยู่บ้านเนี้ยช่างของมึงเนี่ยมาบ้านกูสี่ห้ารอบแล้วแล้วไม่ได้แบบติดแพ็กเกจถูกนะแพ็กเกจแพงนะฮะสักพักหนึ่ง ห้าจี หายอีกแล้วโทรไปแก้บอกว่า ห้าจี อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำการ reset ให้ฮะ reset ปุ๊บ ห้าจี มาแต่บอกว่าอ๋อแต่ทางที่ดีผมแนะนำนะฮะถ้าจะใช้สัญญาณต่อ Wi-Fi ห้าจี เนี่ยต้องไม่เกินระยะห้าเมตรฮะไอ้เหี้ยเดินห้าเก้ากูสัญญาณหมดแล้วเหรอ ห้าเก้าเองเหรอ
นี่พี่มาแล้ว
มาแล้วอ่ะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าพิษและอันตรายที่เกิดจากผงชูรสนะครับ
ครับผม
มีดังนี้หนึ่งทำให้เกิดอาการแพ้ผงชูรสก็คือมีอาการชา
ครับผม ใช่ฮะ
ร้อนวูบที่ปากลิ้นใบหน้าแน่นหน้าอกหัวใจเต้นช้าลงหายใจไม่สะดวกเป็นต้น
ปากลิ้นใบหน้า ครับผม โอ้โห
อันนี้คือเบื้องต้นนะ
ครับผมนี่แค่เบื้องต้นอยู่นะ
นี่เบื้องต้นนะ
เกือบตายแล้วทุรนทุรายแล้วตอนนี้
กูจะทำดีไหมเนี่ย
อ่ะต่อ
ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้
จบคลิปอันนี้น่าจะเป็นปริมาณที่แบบมากเกินไปไง
กินเยอะเกินไงกินเยอะเกิน
ใช่ใช่กินเยอะเกิน
แล้วก็ทำให้วิตามินในร่างกายลดลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิตามิน
ครับผม
บี หก นะครับทำให้แบบเกิดการเป็นโรคแพ้ผงชูรสได้
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วก็กินเยอะๆครับเขาบอกว่าตายครับผม
จริงๆผมว่าผมร่วงเนี่ย safe สุดแล้ว
ไอ้เหี้ยพยายามพยายามจะหาข้อมูลแค่แบบผมร่วง
เอาเหมือนเดิม ใช่ใช่
โอ้โหจิตตกหนักเลยทีนี้
พอ
ลองชิมไหม
อ่ะพี่ชิมเลย
ลองชิมแบบดิบๆไหม
พี่น้อยๆนะเชื่อผม
นี่ฮะ เดี๋ยวมึงหามึงหาข้อมูลดิว่าปริมาณเท่านี้มาตายเรียง
ไม่ไม่ไม่ตาย ปูปากเลย
มึงเอาให้แน่นะเว้ย
ไม่ตาย
นะครับลักษณะมันจะมันจะเป็นผลึกสีขาว
ใช่
นะครับแต่ว่ามันจะมีความเป็นผลึกยาวๆเรียวๆ
ใช่ฮะ
มันซึ่งมันแตกต่างจากน้ำตาลนะน้ำตาลจะเป็นเม็ดกลม
ใช่ฮะ
เกลือมันจะเป็นเม็ดกลมละเอียด
ครับผม
นะแต่อันนี้มันจะเป็นผลึกแบบยาวๆเรียวๆนะครับผมอ่ะลอง
ฮะ เอาผมแบ่งจากพี่ดีกว่า
ผมลองดูนะผมว่าปริมาณเนี้ยน้อยกว่าที่เขาใส่ในแบบอาหารตามสั่งด้วยซ้ำ
ใช่
นะผมผมลองชิม อย่างหนึ่งคือมันมีรสชาติแต่มันไม่มีกลิ่นเว้ย
ใช่
รสชาติมันจะหวานหวานเค็ม
หวานเหรอพี่
หวานเค็มหวานนิดหน่อยเค็มมันมันคล้ายๆแบบคนอที่เราใส่ในซุปซุปกระดูกรสชาติจะจะออกแนวนั้นแต่แต่แค่ตัดกลิ่นหมูทิ้งไป
ครับ ฮะ
ทำให้เราสามารถแบบกินอาหารอันอื่นอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยรสชาติมันอร่อยขึ้นดีขึ้นอันนี้คือหน้าที่หลักของผงชูรสนะฮะ
อ๋อมันก็เลยจะอร่อยเวลาที่มันไปอยู่กับอาหาร
ใช่อ่ะนะไม่เป็นการเสียเวลาจริงๆเสียเวลาไปเยอะแล้วแหละพูดโหโจ่งหัวซะเยอะเลยเพราะฉะนั้นฮะวันนี้เรามาทดลองทำกัน
ฮะ ครับพี่
นะผมเมนูแรกเลย
ครับ
ไข่เจียวฮะระหว่างแบบใส่ผงชูรสกับไม่ใส่ผงชูรสเดี๋ยวผมเอาถ้วยแป๊บนึงมาครับผม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะครับผมเมนูแรกคือไข่เจียวนะ
ครับพี่ ฮะ
ระหว่างใส่ผงชูรสกับไม่ไม่ใส่ผงชูรส
ครับผม
นะตอนนี้เนี่ยคืออาจจะพูดติดขัดเพราะว่าปากชาหัวใจเต้นผมผิดปกติ
โอ้เริ่มแล้ว <laughs> อาการเริ่มมา
อาการเริ่มแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องปรุงปรุงเหมือนกันนะแค่อีกอันหนึ่งเพิ่มผงชูรสลงไปถูกไหม
ได้เลย โอเคเลย
นะครับผมวิธีปรุงน้ำปลานะฮะช่วยกันนับนะฮะ
ครับผม
หนึ่งตึง
<laughs> หนึ่งตึง
เยอะไปยังวะ
เป็นหน่วยอะไรเนี่ยหนึ่งตึง
สองตึง
ครับผม
สองตึงนะ
อ่านี่สองตึง
สองตึง
หนึ่งตึงครับผม
หนึ่งตึง สองตึงเท่ากันไหม
ครับผมเท่ากันเลย
เท่ากันนะดูจากตาน่าจะเท่ากันนะฮะสองตึงนะฮะ อ่าเรียบร้อย ของของใครจะใส่ของนัทดีกว่า
ได้พี่
ปกติเขาใส่กันเยอะไหม
โอ้โห
พอไหม
มันเยอะไปนะพี่นะ
จริงไหมเนี่ย
เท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 ออกหน่อยพี่
จริงเลย
เอาก็มันใส่แล้วอร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
มาใส่มาพี่
อ่ะใส่ไป
ไปจัดไป
ไป นะครับผม นี่เรียบร้อยใส่ไปฮะปริมาณเท่านี้เลย
ครับผม
ผมไม่รู้ว่าเยอะไปหรือน้อยไปนะเยอะไปไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เอาไม่รู้ใส่เพิ่มไหม
แต่มันก็ดูเอ้ยใจโอ้โห
ไม่รู้ใส่เพิ่ม
โอ้โห อันนี้ปากชาเนี่ย
ไม่รู้จะใส่เพิ่ม
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะกูเขินเลยกูใส่ผงชูรสไว้ก่อน อ่ะสองอันปรุงเหมือนกัน
ครับพี่
อันนี้แค่ใส่ผงชูรส
ฮะ
อันนี้ไม่ใส่
ครับผม
นะครับผมอ่ะลองไปทอดกันนะ
ครับพี่
เดี๋ยวเราจะลองมาทอดแบบไม่ใส่ผงชูรสกัน
ครับพี่
นะครับลองน้ำมันก่อนเลย
ฮะ
นิ่งฮะนิ่ง
<laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่เปิดแก๊สเลย
นิ่งมากเลย เปิดแล้ว เนี่ยข้อเสียของไอ้แบบระบบแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งร้อนช้า ผมเคยดูเว้ยเขาบอกว่าถ้าสมมุติน้ำมันไม่ร้อนอ่ะแล้วเราใส่ไข่เลยอ่ะมันจะไม่อมน้ำมัน
อ้าวเหรอพี่
เออไม่อมน้ำมันจริงๆมันเขาแบบเขาทำเปรียบเทียบกันเลยนะระหว่างแบบร้อนแล้วใส่กับใส่อย่างเงี้ยแล้วให้รอมันร้อนอ่ะ
อ๋อ
คือผมพอผมดูว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่อมน้ำมันอ่ะผมทำมาตลอดเลยนะไข่เจียวอ่ะกินแล้วไม่อ้วน
ใช่แบบนี้
ไม่มีอะไรทำเอาผงชูรสมาใส่แก้เขิน
ครับ โอ้ใจเย็น โอ้ยนี่ก็จะใส่ผงชูรสอย่างเดียว
ใส่เข้าไปให้ดูว่าเบอร์เข้าไป ครับ
ครึ่งครึ่งซองแล้ว
ครึ่งซอง แค่ใส่ไข่กับชิมเนี่ย
เออใช่
ห้าบาทแล้ว
โอ้โห
ผ่านไปห้าบาทแล้วนะครับแล้วก็ลองหาข้อมูล
ครับ
นะครับข้อเสียมันมี
ใช่
เยอะเลยแหละเพราะฉะนั้นกินแต่พอประมาณเนาะกินแต่พอดีนะครับ
ครับผม ใช่ฮะ
ถ้าสมมุติเป็นคนแบบรสมือดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องใส่บ้างผงชูรสอ่ะ
ใช่พี่
จะจะมีสปอนเซอร์ผงชูรสเข้าเพราะว่าคุณจะได้พูดให้แบบ safe safe ไว้กันรองรับไว้กัน
หนีแล้ว แต่ตอนแรกเกือบเข้าแล้วเห็น
ตอนเนี้ย
โอนไปแล้ว อ่ะแค่ไปแต่อ่านก็
ไปไปไปแล้วแต่ปากชาแล้ว
อ่านข้อเสียคุยไปแล้ว
เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรอันนี้เรามาทำการทดลองให้คนดูเรา
ครับพี่
นะผมเพราะว่าสปอนเซอร์มันก็ช่วงนี้ก็ไม่เข้าอยู่แล้วเราเอาคนดูเราไว้ก่อนดีกว่า
เออ
แล้วกินแต่น้อย
ใช่ฮะมันกินได้แต่กินน้อย
กินแต่น้อยใส่ได้นะครับมันก็มันก็ถ้าใส่แต่พอดีทุกอย่างมีอันตรายหมด
ครับผม ฮะ
อย่างน้ำปลาอย่างเงี้ยกินเยอะก็เป็นไตเป็นไรทุกอย่างมีอันตรายหมดฮะแค่อันนี้อันตรายมากแค่นั้นเอง
ใช่ครับผม ไข่พี่เป็นไงบ้างเนี่ยไหม้ยังเนี่ย
อันอันนี้คือแบบไม่ใส่ผงชูรสนะฮะ
ฮะ
แพนเค้กวะดิ
อ่าเป็นไงทอดไข่เป็นนะครับผม ทำไมมันดูอมน้ำมันวะ เราก็ทำตามสูตรแล้วไม่
พี่อาจจะใส่น้ำมันเยอะไปก็ได้
นี่ครับผม
อืม
อันนี้คืออันแรกของเรา
ใช่ฮะไม่
แบบที่ไม่ใส่ผงชูรส
ไม่มีผงชูรส ใช่ครับผม
นะครับอันนี้คือรสมือเพียวๆใส่น้ำน้ำปลาสองจึง
ใช่ของจริง
สองจึงนะครับผมต่อไปเราลองมาทอดแบบที่ใส่ผงชูรสกัน
ครับพี่
หน้าตาไม่แตกต่างฮะ
ใช่ฮะ
แต่รสชาติ
ฮะ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่แบบลองเปรียบเทียบกันแบบจานต่อจานนะ
ครับผม
ต่อไปฮะเรียกว่าเมนูแรกเสร็จแล้วไข่เจียวแบบ
ครับพี่ ครับพี่
อันนี้
อันนี้ธรรมดา
ธรรมดา
ครับผม
อันนี้
ผงชูรส
ใส่ผงชูรส
ครึ่งซอง
วางแยกกันไว้วางแยกนะ
อ่าฮะ
ผงชูรสวางไว้นี่
ครับผม
ต่อไปลองเมนูผัดกะเพราฮะ
ฮะ
ทำทำไงอ่ะ
ไม่รู้ใส่หมูใส่อะไรไหม
กระเทียมก่อนกระเทียมก่อน
ไม่รู้พี่
โอ้ยอ่าไหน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 ลองดิจริงจริงจริงๆอ่ะผมเป็นคนทำอาหารเป็นแล้วผมชอบทำอาหารด้วย
อันนี้
เดี๋ยว
กะเพราทำไง
ใส่หมูก่อนผัดหมูให้มันสุก
แล้ว หลังจากนั้นใส่
อ่า
ใส่ใบกะเพรา
อ่า
แล้วใส่อะไรอีก
พริกกระเทียมตบ
พริกกระเทียมตบตูด
ใช่
อ่า
แล้วเครื่องปรุงอ่ะใส่อะไร
ใส่น้ำปลาไงพี่ชูรสสักหน่อย
โอ้ยเหี้ยสะเทือนวงการเชฟเลยเนี่ย
มันจะเป็นคั่วพริกเกลือแล้วนั่นน่ะ
อ่าไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ใส่หรอก
กอร์ดอนแรมซี่ถึงบอกว่า what the fuck เนี่ย ถึงกับต้องด่าเลยเนี่ย มันต้องใส่พริกกระเทียมก่อนด้วย
ครับพี่
นะครับแต่ว่าที่บ้านนัดคือไม่กินเนื้อเลยอะ
ใช่ฮะกระเทียมพริกก็ไม่
คือที่บ้านตัวมึงอะกินเนื้อสัตว์แต่คือที่บ้านนี่ห้าม
ใช่พี่ ใช่ที่บ้านผมกินเจพี่
จริงปะเนี่ย
ใช่ฮะกระเทียมหัวหอมนี่ก็ไม่ได้
เคยเคยเคยลองเอาเนื้อเข้าไปกินในบ้านไหม
ไม่ได้พี่
แม่ไม่ให้เลย
ไม่ให้เลยพี่
เพราะว่าอะไรอะ
ผ่านประตูหน้าบ้านไม่ได้เลยเดี๋ยวพาได้กิน
หรอ
ใช่พี่
นั่งกินหน้าบ้านได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
แบบสบตาแม่เลยอะ
โอ้ไม่
ซัดหมูปิ้ง
<laughs> ไม่ได้ดิพี่
หมูปิ้งซัดเลยขยำข้าวเหนียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บมองอย่างเงี้ย
โอ้โหหนักเลยแล้ว
<laughs> กินเผ็ดไหม
ไม่มากพี่ สักสองแล้วกัน
สองเอามาสี่
สี่เลยพี่
แถม
โอ้โห
ช่วงนี้โปรโมชั่น ใส่เลย ตำเลย ต่อไปเราเอาไปผัดกันครับผมทุกคน นะครับผมอันดับแรกฮะเรียกว่าใส่พริกกระเทียมก่อนเลย นะครับที่เราตำไว้ให้นี่ตัวนี้จริงๆตัวนี้มันก็เพิ่มรสชาติแล้วนะ
ครับพี่
นะครับผมตัวนี้มันก็เรียกว่าเป็นตัวชูรสชาติแล้วนะพริกกระเทียม
เงียบเชียร์กระทะ
อ๋อมันเป็นเป็นระบบแบบเงียบไง
อืมเก็บเสียง
เก็บเสียงเหมือนพวกรถรุ่นใหม่อะไรเงี้ยมันต้องเงียบนะมันต้องขับแล้วเงียบนะ
ไฮบริดไฮบริด
ไม่ใช่มันไม่ร้อนหรอพี่
ดูถูกของบ้านกูซะแล้ว
แล้วพี่ดูดิควันไม่มีไม่มีอะไรเลยดิต้องใส่ใบเข้าไปไหมพี่
อ่า
ต่อไปใส่อะไรนัดเอา
ถ้าไม่ใช่ใบก็ต้องหมูแล้วแหละมีอยู่สองอย่างตอนนี้
เราผัดผัดให้มันหอมกันฮะ
มาแล้วฮะรถเข็นเครื่องปรุง แม็กกี้ผมว่าน่าอร่อย เชื่อผม
ใส่ ใส่ตามใจไปเรื่อย นะครับอันนี้เราเดี๋ยวเราทำสองกระทะนะ
ครับพี่
เราทำเสร็จก่อนแบบไม่ใส่ไม่ใส่ผงชูรส
ครับ
แล้วเราตักไปครึ่งหนึ่ง
ฮะ
แล้วเราก็รีบใส่ผงชูรสไปเลยไวๆ
ได้พี่
นะครับผมเราเราทำกันง่ายๆแบบนี้ฮะเปลืองเวลาครับผม
มันต้องเติมน้ำไหมพี่มันติดใช่ไหม
มึงทำไม่เป็นมึงก็มายืนบงการอยู่เนี่ย
สูตรใหม่ไงพี่
อาวัตถุดิบคิดว่าใส่อะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเท่าที่เห็นในนี้
โหถ้าเป็นผมผมใส่แต่แม็กกี้อย่างเดียวเลย
ใส่แม็กกี้อย่างเดียวโอ้
ใช่
ชื่นใจนึกว่าแม่งล่อน้ำปลาร้าก่อนเลย
นัวเลยทีนี้
ใช่ใช่
น้ำมันหอยก่อน
อะไร เต้าเจี้ยวไหมพี่
ทำข้าวมันไก่ได้ไง
ยีดินัดยีดิ มึงเปื้อนกว่าจะต่อยนะจริงๆกูดีกว่า
นัดเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆกลับบ้าน
แล้วพอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเก็บกล้องพวกมึงกลับ เหลือกู อันนี้คือแบบไม่ใส่ผงชูรสนะทุกคน
ครับ
นะครับผม ไปฮะ เรียบร้อย
ครับพี่
อันนี้เราได้แบบไม่ใส่ผงชูรสไปแล้ว
ฮะ
วางตรงไหนไม่ใส่ผงชูรสวางบนโต๊ะ
ครับพี่
ต่อไปครับผมเรียกว่าวัตวัตถุดิบทดลองของเรา
ครับ ฮะ
ลองใส่ฮะ
ครับ พอแล้ว โอ้โหนี่โรยเป็นเกลือเลย
รู้อย่างทำไมมันหมดสองสามซอง
อีกหน่อยนึง
จริงปะเนี่ย
วัตถุดิบหลักวันนี้
โอ้โห ปากช้านี่ไม่ต้องสืบเลย
อ่ะ
เสียวมือด้วยกัน
ไป ต้องอร่อยชัวร์อันเนี้ย ใส่ซะขนาดนั้น ไปอะ
เอาข้าวไหมพี่
<laughs> นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเราลองชิมชิมกันดีกว่า
ครับ ได้พี่
นะครับฝั่งผมตรงนี้สองจานตรงนี้มีไข่เจียวกับมีกะเพรา
ฮะ ครับ ครับผม
นะครับคือฝั่งที่ใส่ผงชูรส
ฮะ
เรียกว่าใส่ผงชูรสไปเยอะไหมมึงว่า
โอ้โหเยอะพี่
<laughs> อันนี้ผมใส่เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้โห
พี่โรยหน้าซะขาวจั๊วเลยตะกี้
<laughs> แล้วไอเนี่ย
เหมือนกัน
โอ้พอๆกันเลย
อาจจะได้ชัดเจนไง
นะครับผมฝั่งตรงนี้
ครับ
คือสองเมนูที่ใส่ผงชูรส
ครับผม
ส่วนสองอันนี้
ฮะ
คือปรุงปกติ
ใช่ฮะ
ถ้าสมมุติตรงนี้ไม่ใส่อะไรเลยมันก็จืดดิ
ฮะ อ๋อมันจะไม่มีรสชาติ
แล้วก็บอกว่าอันนี้มันอร่อยดิถูกป่ะ
อ๋อครับผม
ใช่
นะผมอ่ะมาลองชิมกัน
ครับพี่
นะครับเริ่มจากเบาๆก่อนไหมไข่เจียวก่อนไหม
ครับพี่ ได้พี่
ไข่เจียวก่อนนะ
ฮะ
ลองแบบนี้ก่อน ลองแบบไม่มีผงชูรสก่อน
ได้พี่
อันนี้ฮะอันนี้คือไข่เจียว
ครับ ครับผม
ที่ไม่ใส่ผงชูรส
ฮะ
นะครับมาลองชิมกัน รสชาติทั่วไปกินไข่เจียว
ใช่ ใช่
ไม่มีอะไรนะครับคราวนี้มาลองแบบใส่ผงชูรส
ฮะ
ตัวนี้คือไข่เจียวที่ใส่ผงชูรสนัดมาก่อน
นี่เต็มค
โอ้โห
นัดมาก่อนเต็มคำ
โอ้โห
นะครับผม
เจ้า
อ่ามาลองกันฮะ
พี่จะรู้อะไรกินแค่นั้นนะ ผมว่าอันนี้อร่อยกว่าเยอะเลย อร่อยขึ้นมาเยอะมาก
หรืออันนี้กูปรุงจืดไป
ใช่แต่ตอนแรกที่กินครั้งแรกมันก็รู้สึกว่ามันปกตินะอันเนี่ยแต่พอเจออันนี้ไปปุ๊บอะ
มากินอันนี้จืดเลย
ใช่มากินอันนี้จืดเลย
อ่ะ บอกให้โฟกลอง
ครับ
อันนี้คือปกติไม่ใส่ผงชูรส
ครับ อ่า
นะครับ
ำอืม นี่ทั่วไปพี่
ต่อไปใช่ไหม
รู้รู้สึกว่ารสชาติจางไหมเบาไปไหม
ไม่นะปกติ
ไม่เบาไหมไม่เบาไปใช่ไหม
อ่ะอันนี้รู้สึกไม่เบาใช่ไหม
แต่ แต่สำหรับผมมันก็มันคือโอเคที่ไม่แบบเค็มเกินอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ คราวนี้มาลองแบบนี้อันนี้คือใส่ผงชูรส
ครับ
นะครับผม
อืมเข้มข้น
เห็นไหม
<laughs> เออมันอร่อยขึ้นจริงว่ะ
ใช่อร่อยขึ้นเยอะเลยพี่
อันนี้คือมันมีมีรสชาติเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับผม
โดยโดยรสชาติพื้นฐานของมันคือเค็มหวาน
ฮะ
พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็มีรสชาติเค็มหวานเพิ่มเข้ามารสชาติเข้มข้นขึ้น
ใช่ ใช่ฮะ
นะครับผมทำให้ดูอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้นมากเลยพี่
นะครับอ่ะอันนี้คือของเบสิกที่รสชาติไม่ได้เยอะไข่เจียวคราวนี้มาลองแบบกะเพรา
ครับผม อ่า
ลองกินแบบไม่ได้ใส่ผงชูรสนะตัวนี้นะ
ครับพี่
นี่อันนี้ไม่ใส่ชูรสอันนี้คือปรุงปกติเลย
ครับ ฮะ
นะครับลองฮะ
ก็อร่อยนะเหมือนกะเพราทั่วไป
กะเพราทั่วไป
ครับ
หวานหน่อยเพราะว่ามึงสั่งให้กูใส่เยอะๆแล้วก็อันนี้คือกะเพราทั่วไป
อืมอร่อย ครับ
ให้พกชิมไปพร้อมกันเลย
อืมทั่วไป
อร่อยนะ
กะเพราทั่วไป
ครับ
ก็อร่อยแล้วนะ
ใช่แบบ
คราวนี้มาลองแบบกะเพรา
ครับ
ที่ใส่ชูรส
ครับผม
ประมาณหนึ่ง
<laughs> ไม่ประมาณนี้
อ่ะลองชิม ผมยังรู้สึกว่ามันเป็นเกล็ดๆอยู่เลย
ใช่ผมก็เลยบอก
เค็มขึ้น
ใช่สำหรับผมอะอร่อยขึ้น อ้าวอ้าวโหโห คำใหญ่ๆไปเลย
โอ้โห
นะอร่อยขึ้น
อืมแต่มันจะมีกรอบๆหน่อยนะ
กรอบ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 เปลือกไข่เปล่า
ผงชูรส
<laughs> ก็ผงชูรสนี่แหละ
ผงชูรส
มันอร่อยขึ้นว่ะ
ใช่ครับ อืม
อร่อยขึ้นชัดเจนด้วยนะไม่ใช่แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ
ใช่ฮะ อืมรสชาติเปลี่ยนไปเลยเลย
เรียกว่าชัดเจนนะ
ครับผม
สำหรับของที่ใส่ผงชูรส
ครับ
กับไม่ใส่ผงชูรส
ใช่ฮะ
อันนี้ชัดเจนมากๆมันอร่อยขึ้น
ใช่อร่อยขึ้นเยอะมากพี่ ครับ
ถามว่ามันเพิ่มรสชาติอะไรส่วนตัวผมนะถ้าถ้าบอกว่าเป็นเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดผมว่ามันเพิ่มรสชาติเค็มหวานอ่ะอย่างกะเพราเงี้ยกินปกติก็รู้สึกว่าเป็นกะเพราธรรมดา
ครับผม ใช่ฮะ
แต่พอกินอันนี้เข้าไปปุ๊บไอ้เหี้ยหมูก็รสชาติเด่นขึ้น
อืมมันอร่อยขึ้น
กะเพราก็รสชาติเด่นขึ้น
ครับผม
นะผมกินไปมีเกล็ดๆให้เคี้ยวด้วย
<laughs> อันนั้นพี่ใส่เยอะ
แล้วแต่ไหนเยอะๆมันเค็มนะ
ใช่ใช่พี่
ไหนอันนี้อันนี้มันค่อนไปทางเกือบๆเค็มแล้ว
ใช่พี่ใช่
นะครับแต่เยอะๆมันเค็มนะฮะ
ฮะ
นะครับอันนี้คือการทดลองแบบโง่ๆแบบไอ้นัท
ครับ ใจเย็น
นะการทดลองโง่ๆแบบไอ้นัท นะครับผมวันนี้เราทดลองกันว่า
อ่ะ
อาหารที่ใส่ผงชูรส
ครับ
กับไม่ใส่ผงชูรส
ฮะ
รสชาติจะอร่อยขึ้นจริงไหม
ครับผม
ผงชูรสทำให้อาหารอร่อยขึ้นจริงไหม
ครับผม
ยืนยันเลย
อร่อยขึ้นจริงพี่ทำจากวัตถุดิบจากธรรมชาติติ้งด้วยติ้ง <laughs> ครับผม
นะครับผมเอออร่อยขึ้นจริงฮะทุกคนครับมันทำให้อร่อยขึ้นจริงแต่บริโภคแต่น้อยก็ดี
ครับผม
แล้วก็สำหรับ Eateroat
ครับ
นะครับช่วงนี้วันนี้น่าจะเป็นคอนเทนต์วันพุธหรือเปล่า
ใช่วันพุธคอนเทนต์ง่ายๆสไตล์วันพุธ
วันพุธนะ วันพุธง่ายๆสไตล์วันพุธลงง่ายๆยอดวิวไม่มีแล้วก็พอไปทำคอนเทนต์หลักวันเสาร์
ครับผม ใช่ <laughs> โอ้โห
เป็นคอนเทนต์แบบน่าสนใจยอดวิว
ฮะ ไม่มีเหมือนเดิม
นะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วย
<laughs> ครับผม
นะให้ฝากติดตามหน่อยตอนนี้ผมไม่รู้ว่าระบบ YouTube มันเป็นไงนะผมว่าเชื่อว่าทุกคนมันตกกันหมด
ใช่ฮะยอดวิวตก
มันอาจจะด้วยความที่ช่องมันเยอะขึ้นคนมีตัวเลือกดูเยอะขึ้น
ใช่ฮะ
นะครับผมผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่อง
ครับผม
YouTube นะซึ่งช่องผมตอนนี้ยอดวิวมันก็มันก็ทรงๆเนาะ
ครับผม ครับผมใช่
มันไม่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ติดตามดูตลอดก็ขอบคุณมาก
ฮะครับผม
เฮ้ยลองไหมลอง search ไหม
search ว่าอะไรพี่
search EaterOat ไง
อ๋อ
อ่าบางบางทีบางคนดูจากการที่มันเด้งขึ้นมาหน้า feed
อืม
แต่ถ้าหมุนโดนการปิดการมองเห็นมันก็จะไม่เด้ง
อ๋อลอง search ดู
เออลอง search เพื่อเปิดการมองเห็นมัน
ครับผม
นะครับผมช่วยช่วยช่วยกันหน่อยนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามมาตลอดนี่ขอบคุณมากๆมึงต้องฝากไว้เนี่ยช่องมึงเนี่ย
ครับผม นิดนึงก็ได้
เอ็น อาร์ Live Channel
ได้ได้
ช่องเหี้ยๆที่
โอ้ใช่
เอ็น อาร์ Live Channel ไอ้นัททำช่องนะครับผมแล้วก็คลิปนี้เราไม่มีสปอนเซอร์ไง
ครับผม ครับผม ใช่ฮะ
เราโปรโมทกันเอง
ครับ
ใน production นะครับผมช่องไอ้นัทเอ็น
ครับ
อาร์ Live Channel
ครับผม
แล้วก็สำหรับคนที่ทำ YouTube
ครับผม
อยากหาคนช่วยตัด
ครับ
ตัดต่อไม่ทัน
ฮะ
นะครับผมอยากลองดูเลยสไตล์ EaterOat
ฮะ
นะครับผมไอ้โฟก
ครับผม
ช่วงนี้รับฟรีแลนซ์เพราะว่าช่วงนี้มันติดสาวไง
อ๋อ
รายจ่ายมันเยอะ
เดี๋ยว
นะครับผมก็ถ้าถ้าถ้าสมมติอยากอยากได้คนไปช่วยตัด
ใจเย็น
ครับผม
อยากลองอยากลองทำ
ฮะ
YouTube เริ่มต้นหรือว่าเอ้ยอยากทำสื่อโฆษณาตัดง่ายๆอะไรใช้เป็น
ฮะ
vlog ง่ายๆ
ครับผม
นะครับลองติดต่อมาได้เลย
ใช่ฮะราคาไม่แพงพี่ร้อยเดียว
นะครับเรา เราขึ้นร้อยเดียวใช่
ร้อยเดียวร้อยเดียวตัดหนึ่งคลิป
ร้อยเดียวตัดหนึ่งคลิปถ้าถ่ายด้วยก็คือร้อยห้าสิบ
ใช่ ใช่แค่นั้นเอง
นี่ค่าตัวผมเลย
ลากันไปก่อนครับทุกคนครับติดต่อมาได้นะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์ฮะรบกวนด้วยครับผมนอนหมอนแตกหมดแล้วไอ้เหี้ย
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ ครับผม ครับผม
เอออร่อยว่ะเอาข้าวด้วย